วันนี้เราก็จะมาโชว์ความโหดของเกวินในโหมดดวลเรียลไทม์ยังไงเล่า ซึ่งผมเนี่ยยังไม่เคยเอาดวลเรียลไทม์ลงช่องผมมาก่อนเลยนะครับทุกคน ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นดวลเรียลไทม์กัน และเราจะมาโดนกระทืบโชว์เพื่อนๆซึ่งผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่นโหมดดวลเรียลไทม์เลยนะ ตอนนี้เป็นเวลา1ทุ่ม12 นาทีในชีวิตจริงนะ แล้วก็เข้าไปที่เวทีประลอง
Okay.
ลุยกันเลยดีกว่าจับคู่ทีมครับ เจออย่างไวครับ เจอแต้ม 1,138 ผมอยู่ rank เก่งสุดยอดนะ โอเค ซึ่งทีมผมจะ line up ประมาณนี้ครับปูบอมลอตีแมน แล้วก็ทัดออกมาโชว์ให้เขาได้เห็นก่อนยังไงล่ะโอ้ยเขาเป็นกิโลกิโลครับ มีสิทธิ์ที่เราจะแห้งเกวิน โซนิก และแม็กซ์สายฟ้า อันนี้คือ line up ของทีมผมนะครับเขามีหน้ากากหวาน ซึ่งผมจะจัดทีมตามนี้แล้วก็ดูก่อนว่าทีมเขามีตัวล้วงตูดถึง 2 ตัว เพราะฉะนั้นผมจะย้าย 3 ตัวนี้ไปไว้ข้างหน้าสุด โซนิกของเขาเปิดก่อน โซนิกเขาเปิดไปที่บ็อกซี่แมนผมครับหนึ่งทีฝั่งสิงห์ครับสุดยอดมาหนึ่งที200,000 damage แล้วโดนเคาะไป แล้วผมขอฝังสีเงาไปใส่ใคร ซิโรล่าแต่โดยดีดีไหมฝังสีเงาไปใส่ยุงก่อนครับ รอบนี้120,000 damage แล้วกีวินไล่เคาะไปผมว่ามีสิทธิ์ชนะอยู่ครับ บ็อกซี่แมนเขางัดมาหนึ่งทีครับสลับพลังติดไป5ตัวแล้วระเบิดทันทีเลย เกวินเข้าไปก่อนระเบิดมาหนึ่งทียังเจ็บอยู่เคลื่อนหินหรือเคลื่อนตึก เคลื่อนหินทำลายฟ้าธรรมดาครับผมว่ายังไหวอยู่นะตอนนี้ ใส่มาทีมผมติดฟอนแค่2ตัวดวงดีมากๆเอาไปดิครับเคลื่อนหินทำลายฟ้า จะเป็นหนึ่งทีมเต็มเจอทั้งหมด5ตัวเลย แล้วผมก็ตันแถวกลางนะครับพึ่งดวงแล้วอย่างนี้ ตันสวยครับติดทัตสึมิกิกับโซนิกของเขา เอาละทีนี้กากวันเขาบทเพลงบันดาลใจมาแล้วเคาะมาที่เอาไม่เคาะครับดวงไม่ดีจัดแล้วกิโลกิโลติดธรรมดา ดังนั้นแม็กสายฟ้าผมเตะนี่แหละครับหาอะไรที่ผมเอาแม็กสายฟ้ามาตันไป3ตัวแถวหน้าของเขายังไงต่อผมตีธรรมดาไปใส่ทัตสึมิกิแล้วกันครับ เรียบร้อยเป็นไง combo นรก นี่ตาแรกเลยแล้วก็ชนะแล้วไปต่อตาที่2จับคู่แรงมาหนึ่งที ตอนนี้เจอออนเนี่ยครับแต้ม 1,200 line up เหมือนเดิม จึกจึก3ตัวจึกเจ๊กโชว์ทีมเขาเป็นทีมแบบนี้แสดงว่าเราเอาพวกนี้ไว้หลังได้ครับ ทัศมิกิเขาเปิดก่อนไหมไม่ครับตัวหนึ่งแล้วสองผมเปิดก่อนเป็นตัวแรกแล้วก็ boost ความเร็วสวนขึ้นมา boost มาหนึ่งที ที่คำนวณดีๆก่อนครับลงไปที่ทัศมิกิร่างสองเขาเลยฝังสี่เงาออกไปสิเอ้าฝังสี่เงาไปใส่ทัศมิกิร่างสองเขาหนึ่งที ยังติดโล่อยู่ครับคือวินไล่เคาะไปหนึ่งทีน่าจะตายนะครับทัศมิกิร่างสองของเขาแล้วเขาก็น่าจะกดยอมแพ้หรือเปล่าเป็นหินทำลายฟ้า เน็ตมันกากว่าเหลือเกิน แล้วก็เกวินเข้าไปอีกหนึ่งที น่าจะนอนแล้วครับทีนี้เราไป stun ตัวอื่นกันดีกว่าอยาก stun แถวหน้าครับ เขายอมแพ้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นไง เซตนี้ยังเกลียน ไปต่อในตาที่3เลยดีกว่า เฮ้ยเจอส้มปล่อยครับสวัสดีครับคุณส้มปล่อย เหมือนเดิมครับ จึ๊กจึ๊ก line up เหมือนเดิมเฮ้ยเขาใช้ด็อกเตอร์กินัทเพื่อ boost damage ด้วยแต่วัคซีนแมนนี้น่าจะมีทัศมีแกร่างสองครับ แต่ผมก็เอาโซนิกเกวินแม็กซ์สายฟ้าเหมือนเดิมจริงด้วยครับมีโซนิกกับทัศมีแกร่างสองของทีมเขาแล้วก็มีหมาเฝ้าบ้านแมนหนึ่งตัวเอาไว้รับส่งติงส่วนแม็กซ์สายฟ้าเนี่ยเอามาล่อติงได้ดีเหมือนกันครับ เขาเอาไว้แถวหลังว่ะผมควรที่จะ stun ส่วนของทัศมิกิเขานะครับโอเคเปิดมาก่อนผมจะเก็บตัวของ ทัดเขาก่อนครับน่าจะ damage เยอะสุดในทีม ใช่ไหมฝั่งติงเอาไปหนึ่งทีเขาเอาไปที่ทัดจริงด้วยครับโอเคเก็บทัดก่อนได้ครับงั้นฝั่งติงเอาไปใส่แม็กซ์สายฟ้าของเขาผมหนึ่งทีแต่ว่าแม็กซ์สายฟ้าโล่หนามากๆครับเขาไปอีกทีหนึ่งสำหรับเกลวินสปีดร่างสองเพื่อนหินทำลายฟ้าเพื่อเป็นการเก็บงานทัศมิกิร่างสองเขา ยังไม่เก็บครับเขาไปหนึ่งทีไม่ต้องหรอกครับปล่อยทัศมิกิตายไปได้เลยแล้วผมก็GG ครับเห็นไหมเกวินผมยังไม่ได้ออก skill ก็ชนะอีกแล้วเกวินนี่เป็นตัวหนึ่งนะครับที่เกรียนมากๆในโหมดดวลเรียลไทม์
Nope.
ซึ่ง มันโกงจริงนะครับเจอกับงุกงิกแต้ม1,800เลยเหรอเหมือนเดิมบอมรัดวัคซีนแมนโอ้โหทีมเขาใช้
Okay.
Metal Bat ด้วยนะครับกระบองเหล็กสุดโหดเกวินโซนิกแม็กสายฟ้ามีทัศแน่นอนครับทีมเขามีทัศแล้วก็เกวินด้วยมีโคคิสึเอามา buff โล่ด้วยนะเนี่ย ผมว่าตอนนี้ผมควรที่จะเอาทั้ง3ตัวไว้หลังครับเพื่อให้เกวิน stun ได้แค่ตัวใดตัวหนึ่งหรือไม่ stun เลยส่วนแถวหน้าก็รับอัศวินขับเคลื่อนไปเต็มๆก็แล้วกัน อุ้ยโซนิกร่างสองของเขาของผมครับของผมเปิดก่อน boost ความเร็วมา เก็บทัดก่อนสิครับจะรออะไรแล้ว เอาไปหนึ่งทีทัดร่างสอง เอาคอมาใส่ทัดผมแล้วเกวินผมก็เคาะใส่เอ้าโกเคสึ damage หนักที่สุดทีมนะครับเนี่ย วิวใครไปหนึ่งที นี่จัดไปนะครับเต็มเต็มหนึ่งครั้งซึ่งถ้าเกิดว่าผมเลือกได้ผมอยากที่จะ stun ทัดของเขามากกว่านะครับอยากให้ stun เกวินแล้วก็ทัดขอหน่อยเถอะสักทีนึง stun สวยมากๆครับ stun อย่างนี้ไม่ต้องเล่น สุดจัด stun สวยครับถือว่าลางดีของเราแล้วเรามีสิทธิ์ชนะไปมากกว่าครึ่งแล้วนะตอนนี้รู้สึกครับบัตรรู้สึกมาหนึ่งทีครับ ก็ดูคาเซ่ต้องแตกไปแต่ว่าทัดจะเป็นเกมร่างสอง เพราะเดี๋ยวเขาไงเคาะมาผมว่าเคาะมาใส่ อาติเขาสุดยอดด้วยครับเคาะมาใส่แม็กสายฟ้ากับเกวินของผมผมบอกเขายังไงน่าจะตีธรรมดาเอ้าแพ้ตีเลยงั้นหรือลูกไฟหมดแล้วครับเหลือแม็กสายฟ้าของผมจัดไปใส่เกวินครับ turn ที่2ไม่ต้องเล่นครับไอ้น้อง โคตรโกงนะครับคอมนี้แล้วก็ตีไปที่ Metal Bat ครับเพื่อเป็นการเก็บงาน ทีเดียวต้องใช้นี่นะครับ ผ่านฟอร์มติเวอร์งัดหน้ามันหนึ่งที เจ็บๆจุกๆครับสำหรับแม็กสายฟ้าของผมเองไม่มีเข้าโล่เลยสักตัวเดียวผมว่า turn นี้ผมว่าทัดน่าจะเก็บได้อย่างชิวๆนะครับงั้นเก็บเจ้าตัวอย่างการ์ตูนกับเพื่อนก่อนแล้วกัน คอไปใส่โกแค่เสือของเขา เพื่อนหินทำลายฟ้า เปรี้ยง ติดฟ้ารวดทั้งทีมเลยนะครับเคาะไปใส่โกเอสึอีกรอบหนึ่งเกวินขอตันสวยๆลูก ทัดฟอร์ม ทัดไม่ตันครับไม่เป็นไรครับทัดก็น่าจะนอนเท้งเต้ไปเลย ขอไปใส่โกเอสึอีกรอบหนึ่งโดนมาครับเกวินเขาไม่ได้ออก skill ทัดลงไปนอนแล้วเขาไปอีกรอบหนึ่งวัคซีนแมนผมทำงานอยู่ครับเอาไปแล้วไปทีละตัว ผมมองเขาลุกขึ้นมาแล้วก็ตีธรรมดาใส่อ๋อหมดครับลูกไฟผมหมดแล้วนะใน turn ที่2จะเตะเอาของไหม เอาละครับ transform silver เขาน่าจะสามารถใช้ได้แล้วใน turn ต่อไปไม่สิ turn นี้ครับตีไปงัด transform silver มาใส่แถวหน้า งัดมาหนึ่งทีเต็มๆครับ แต่ไม่เข้าโล่เลยตัวถึงร่างสองผมจัดไปฝังทิ้งเอาเพื่อเป็นการปิดงานอัตวินของเพื่อนเขา เคาะกลับมาใส่ทัดมีเกร่างสองผมแล้วเคาะคืนไปครับ เพื่อนหนีทำลายฟ้าเป็นการ ปิดงานเลยไหมน่าจะยังครับแล้วก็ส่งเกวินไปเคาะหน้า เคาะไปเลยเกวิน เคาะปุ่มบอมครับปุ่มบอมเขา damage แรงกว่าเลยนี่ งั้นเราจะเคาะธรรมดานะครับเพื่อประหยัดลูกไฟไปให้แม็กสายฟ้าใช้ เคาะไปจากบนบางทีเพื่อให้ติดไม่ย่อท้อไม่ย่อท้อยังตายไปเลยครับ ครับเกวินเขาน่าจะต้องยอมแต่โดยดีเอายังอันติมาอยู่ครับโอ้โหคนนี้ใจสู้จริงๆงัดหน้าไปอีกรอบครับกระโดดหาสีทองแตกตายเรียบร้อย จีครับทุกคน โอเคครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแชร์ไปด้วยก็ดีนะเอาเป็นว่าคลิปนี้ต้องไปแล้วครับบ๊ายบาย